ทำไม
เอารอเล่นน้อง
<laughs> ในเรื่อง
Ron นะคะ
ครับผมก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็ รับบทเป็นคือเรื่องนี้จะเป็นมี part ของคนเขาครับแล้วอยู่ในเมืองกรุงด้วยรับบทเป็นคนเขาที่ชื่อบาจอครับเข้ามาในกรุงปั๊บชื่อบารมี ใช่ครับผมก็เป็นหนุ่มชาวเขาที่ character เนี่ยก็เป็นคนที่คือเราเป็นคนมุ่งมั่นนะครับผมแล้วก็ตั้งใจทำแล้วก็คือเราเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยคือเราอยากจะแบบว่า
หาความ
หาความฝันครับ
ส่วนแอร์นะคะ ก็เป็นชาวเขาแต่ว่าอยู่บนดอยชื่อมาแย
อ่า
พอ คือดอยเดียวกันแต่คนละหมู่บ้าน
ดอยเดียวกันที่คนละหมู่บ้านครับคนละหมู่บ้าน
ใช่ แล้วก็พอลงมาที่นี่ชื่อมาริสา นึกว่านางแบบใช่แล้วค่ะ ก็ความใฝ่ฝันเนี่ยก็เป็นนักร้องแล้วคือเป็นเพื่อนสนิทกับนางเอกอยู่กับนางเอกตลอดเวลาเราสองคนก็จะแบบพยายามแบบตามหาความฝันคือจะขึ้นเวทีแบบ AF ได้
อ่า
แต่ด้วยความที่กลัวไม่อยากไป AF เพราะว่าถ้าไป AF เขาต้องรู้แน่ๆเลยอะว่าเรา
มีโดนกัดมีโดน กัด
คือนั่งคุยกับแบบว่า พี่ผู้กำกับพี่โอ๋นะเขาก็บอกว่าความจริงถ้าไปได้ AF เราไปนะเพราะรู้สึกเอ้ยเราจะแบบไปเป็นนักร้องจะต้องให้คนมาเห็นหน้าเราแต่ด้วยความที่เฮ้ยถ้าเราขึ้นเวทีไปเนี่ย
มีแซวมีโดนแซวมีโดนแซว
เขาจะต้องแบบ ถามถึงพื้นเพเราแล้วเราก็ไม่เอาฉันจะแบบไม่บอกใครว่าฉันเคยเป็นชาวเขาเพราะว่าเดี๋ยวคนแบบคนกรุงเทพจะรับฉันไม่ได้ถ้าเห็นฉันเป็นแบบนี้ ถูกต้องเป็นมาริสา
ใช่ครับผมคือในเรื่องเนี่ยคือเราคือผมเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนอยู่กับตัวของแอร์แล้วก็พี่พิมพ์ด้วยแต่ตัวผมเนี่ยจะแอบหลงรักพี่พิมพ์ตัวม่านฟ้าตัวนางเอกใช่ครับแต่ว่านางเอกจะไม่รู้ว่าเราเนี่ยแอบชอบแต่คือสามคนเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตลอดเป็นเพื่อนกันแล้วก็บังเอิญมาเจอกันในกรุงเทพครับ
ใช่ด้วยความบังเอิญ
ใช่มาเจอกันใช่ครับ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวมีครับผมมาเดี๋ยวมีนะมาเต็มขนาดนี้ ใช่ครับผมรู้สึก location จะเป็น
เชียงดาวคือมีทั้งเชียงดาวแล้วก็มีที่ราชบุรี
เชียงดาว
คือมีสองที่แต่ว่าก็คือจะมีถ่ายเก็บบรรยากาศไปอีกเขาบอกอาทิตย์หน้าแล้วนะคะ ที่จะไปราชบุรีแล้วก็
อ๋อ
เดี๋ยวมีช่วงไปเชียงดาวแต่ว่าเชียงดาวเนี่ยเชียงดาวนี่อยู่ที่เชียงใหม่คือแบบค่อนข้างกันดารมากคือที่เห็นจากในที่เขาหา location อะน่ากลัวมากคือน่ากลัวมากแต่ว่ามันเป็นมันดูเป็นอะไรที่สมจริงอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกกว่าเราได้แต่งตัวอย่างนี้คือเราเหมือนเป็นชาวเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือส่วนใหญ่คือที่มันจะมีปัญหาคือเรื่องคิว พอนักแสดงคือเราต้องเซตคิวที่อาจจะไปอยู่ที่เชียงดาวกัน
กว่าจะไปถึงเนาะ
ใช่ครับคือต้องคือเราก็จะเก็บเขาเรียกว่าอะไรอะเซตคิวให้ไม่ทันก็ต้องเจอ การใกล้กันไป ครับ
ติดดอยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แบบนั้นพูดไม่เป็น
ไม่พูดว่าไปกันใช่ไหม
พูดไม่เป็นแบบนั้น
พูดว่าไปกัน
แบบนี้พูดไม่เป็นพูดไม่ได้ถ้าพูดไม่ได้
ดูพูดคล่องนะครับแต่ว่า
อ๋อเหรอ
ดูแอบพูดคล่องนะ
คือ
มีทั้งสองแบบครับ
มีสองแบบก็คือมันจะมีแบบพูดกันเองก็จะเป็นแบบพูดแบบนี้
ครับ
แต่ว่าถ้าพูดให้คนอื่นฟังเนี่ยก็จะเป็นพูดเมืองอู้กับเมือง
เป็นภาษา
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องอู้กับเมืองเจ้า
ครับ ใช่ ใช่ครับ
งงมาก งงมากจริงๆใช่แต่ว่าสนุกมากเหมือนกันคือตอนแรกๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราจำบทธรรมดาเนี่ยก็ยากแล้วนะพูดอะไรอย่างเงี้ยต้องฟังกันให้ดีๆแล้วพอเป็นภาษาเหนือเนี่ยคือฟังไม่รู้เรื่องเราพูดอะไรผิดบางทีเนี่ยคำเหนือเนี่ยก็คือจะแบบเปลี่ยนคำไปเลยแล้วบางทีเนี่ยเราพูดสลับกันจนแบบ
ครับ ครับ
มี
จะมีล่าม
โค้ชภาษามา
ใช่ครับ เป็นล่ามที่กลางเลยคือจะดูแลเรื่องภาษานี้เต็มที่ครับใช่ครับ
ใช่เพราะว่าอยากให้มันดู smooth มากที่สุดเพราะว่าก็บางทีเนาะมีแบบว่า
ต้องเขาเรียกว่าใช่ให้เกียรติ
คนเหนือดูเราจะให้เกียรติเราก็อยากพูดที่ถูกๆแต่ว่าด้วยความที่เราเขาอ้าง
ใช่เหมือนเรา เอาภาษามาใช่
Ron
ไม่ครับอ่านเลยครับ
ก็คือเราเป็นแบบบนดอยเราจะพูดแบบไม่ต้องเป๊ะมาก
อา
ถูกป่ะเพราะแบบอยู่ในเมืองเดี๋ยวต้องเป๊ะๆแต่ว่าเราอยู่บนดอยพูดผิดก็ไม่เป็นไร
อืมอาอา
ไม่ต้องได้
นะ
ดูดีอะดูดีอะ
ดูดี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 
ออกตัวไว้ตรงนี้เลย
ฝากเป็นภาษาดอย
พูดได้ป่ะ
พูดไม่ค่อยได้ก็ยังไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่
โอเคนะคะก็ ส่วนตัวมาเดก็อยากจะฝากทุกโบไว้สำหรับเรื่องละสู่ปลาฟ้าก็เป็นเรื่องแรกที่เราได้พูดภาษาเหนือแล้วก็ได้แต่งตัวเป็นแบบนี้ก็ยังไงก็ได้แล้วก็ทุกโบเต็มที่มากพี่ตุ๊กก็เต็มที่มากคอสตูมมึงเย็บกันทั้งวันเลย
ครับ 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 <laughs>
ก็อยากฝากไว้ด้วยเรื่องนี้นักแสดงตลกเยอะมากใช่ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับเอาเป็นว่าฝากเป็นภาษาดอยไปแล้วเดี๋ยวพูดภาษาเป็นภาษากลางให้โกงมากโกงมาก
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมีซับไตเติ้ลมีซับไตเติ้ล
ครับยังไงก็อยากจะฝากนะครับผมละครเรื่องรักสุดปลายฟ้านะครับก็เป็นละคร romantic comedy ที่ทุกคนเนี่ยอยากให้ลองติดตามดูรับรองว่าสนุกดูแล้วก็ได้แง่คิดอะไรต่างๆเนี่ยกลับไปแน่นอนนะครับผมฝากไว้ด้วยครับรักสุดปลายฟ้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ด้วย